สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับ purie cartoon cat อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะพามารีวิวตัวละครที่ได้มาจากวันที่ นี่เองนั่นก็คือตัวไททันอุกกาบาตนี่เองนะครับผม ถ้างั้นมาดูกันเลยนะครับผม แต่ว่า ตรงนี้มีมีบั๊กนิดหน่อยนะครับ สงสัย อืม สงสัยน่าจะแก้บั๊กอยู่มั้งอะ อันนี้น่าจะไม่ใช่บั๊กนะครับ ผมว่าน่าจะธรรมดามากกว่า สงสัยพื้นดินน่าจะยังไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ถ้างั้นมา ถ้างั้นมา เริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนต้นผมจะวางตัวฟาร์มเงินไว้ก่อนนะครับผม เพื่อวางอัพเงินนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะวางตัวต้นเกมไว้แล้วรอวางตัว ตัวไททันนะครับผม หรืออันนี้เขาเรียกว่าไททันหรือเปล่านะครับ ผมว่าก็เหมือนไททันอยู่นะครับ เนี่ย ก็เหมือนอยู่นะครับ ถ้างั้นตัดฉากไปที่ตอนที่ผมวางตัวนี้แล้วกันนะครับ เงินที่ใช้ในการวางตัวนี้หนึ่งพันครับผม มาดู damage กันเลยนะครับผม damage สี่พัน ระยะ สี่สิบห้า cooldown สอง นะครับผมสำหรับตัวนี้ ตรงบนหัวก็จะมีอุกกาบาตด้วยนะครับ ถือว่าตัวนี้สามารถยิงอุกกาบาตได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ ผมจะวางผมผมผมจะลบตัวต้นเกมด้วยนะครับผม จากนั้นผมก็จะอัพตัวฟาร์มเงินนะครับผม ให้ครบแล้วก็อัปเกรดตัวนี้ต่อให้ให้หมด max เลยครับผม มาดูขั้นตอนในการอัพเลเวลของตัวนี้นะครับผม มาดู damage กันเลยนะครับผม damage หนึ่งหมื่นระยะห้าสิบห้า cooldown สองครับผมสำหรับตัวนี้ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็จะมีอุกกาบาตตรงหัวอีกข้างหนึ่งนะครับผม ร่างกายของตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนทีวีแล้วตรงบริเวณท้องจะเป็นรีโมทนะครับผม ส่วนมือจะเหมือนเป็นลำแสงนะครับผม เดี๋ยวมาดูอัปเกรดเลเวลสามกันเลยนะครับผม อัปเกรดเลเวลสามก็จะประมาณหนึ่ง นะครับผม แล้วเมื่อกี้ได้หนึ่งหมื่นสอง ดาม สี่หมื่นระยะหกสิบห้า cooldown สองนะครับ เลเวลสามนะครับผม โอ้โห มาดูนะครับผมอุกกาบาตนะครับผม ตัวนี้น่าจะใหญ่นะครับผม ผมเห็น ไม่รู้อันนี้เป็น อะไรหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมว่า ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวนี้ตีเป็นแบบ เอ โอ อี หรือแปดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นสเปซมากกว่าครับผมเพราะว่าถ้าตีเป็น เอ โอ อี ต้อง สเปซแล้วครับผม ตัวนี้ต้องตีเป็นสเปซนะครับผม ผมแน่ใจครับผม ผมเชื่อว่าตัวนี้ต้องมีของลับแน่นอน อาวุธลับนะครับผม ตัวนี้ต้องมีอาวุธ ขอโทษที่ผมพูดผิดนะครับ ผมเชื่อว่าตัวนี้ต้องมีอาวุธลับแน่นอนครับ ผมมั่นใจครับผม งั้นมาดูการอัปเกรดเลเวลอันนี้ เลเวลสี่กันเลยนะครับผม เอิมผมนึกว่า จะได้แล้วนะครับ อีกไม่นานผม ผมเชื่อว่า อีกไม่นาน โอเคครับผมครบแล้วมาดูอัปเกรดเลเวลสี่กันเลยนะครับผม อัปเกรดเลเวลสี่ damage หนึ่งพันแปด damage หนึ่งระยะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมท่านผู้ชมเห็น นี่ไงครับอาวุธ ตัวนี้ตีแบบ ถ้าตีเอาเอา ได้นะครับ ผม ถ้าตีเป็น ถ้าตีจาก ที่ผมไม่เป็น ผมบอกแล้วว่าตัวนี้ต้องมีอาวุธลับนะครับ นี่เลยครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ โยนอุกกาบาตอันใหญ่มาขวางศัตรูนะครับผมเพื่อการ ผม ผมไม่รู้ อุกกาบาต หรือการป้องกัน เลือดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเหมือน กำแพงที่กัน ระวังตัว ตรงนี้แล้วจะ ให้หนักนะครับผม แต่เนี่ย ก็ไม่เห็นนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเพื่อนรู้ ของตัวเอง ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยครับผม ทำไมผมคิดว่าไม่น่ามีนะครับผม เพราะว่าผมเห็นว่าตัว ตัวอุกกาบาตไม่ ตัวอุกกาบาตที่วางไว้ ออกไป วินะครับผมวิหมายถึง ผม เชื่ออุกกาบาตเยอะตัวนี้ผม คาดเดา ว่า อุกกาบาตตัวละครใหม่ด้วย ให้ ผม challenge ให้ ถ้าใครไม่เข้าใจผมจะพูดอีกครั้งนะครับผม การที่ ตัวนี้ อุกกาบาตกลายเป็นตัวแล้ว จะไม่มีเลือดแล้ว และก็เป็นการป้องกันนะครับผม จะเป็นการนับถอยหลังว่า อุกกาบาตอันนี้จะทำให้ของเราสามารถ อีกอย่างหนึ่งที่ ที่เป็นข้อเสียของเจ้าตัว นี้นั่นก็คือ ไม่มีการป้องกันสตันนะครับผม ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับผม สตันนะครับ การป้องกันสตันต้อง มีหมดแล้วครับที่เป็นรูปสตันนะครับผม ไม่รู้นะครับว่า ไหนอีก ตัวนี้ ใน ใน ของ ตัวนี้เราไม่ เอิมขอโทษครับผมลืมไปแล้ว <laughs> สมมติว่า วันที่หนึ่ง เราอีกอันนึงก็หนึ่งเหมือนกัน เราก็จะได้ตุ เราจะได้ของจากในแต่ละวันนะครับผม ถ้าเกิดถึง วันที่สามสิบ ในเกมเมื่อไหร่ ก็จะได้ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ได้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ผมก็ได้ รอแป๊บนึง ก็แค่รอนะครับ ผมเป็นคนชิวๆนะครับผม ผมเป็นคนชิวๆ ตัวละครบางตัวจะไม่สามารถป้องกันสตันได้นะครับผม สตัน ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งตัวละครนี้ก็จะอยู่ในโหมด Mythic นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ